<coughs> ฟิล์มเตรียมผ้าเตรียมอุปกรณ์เหมือนเดิมลงผ้าสิผืนแดงเมื่อกี้อยู่ไหน มา ปัญญาเอาขวดเดิมเมื่อกี้มาก่อนครับ เดี๋ยวเงี้ยเอาขวดเล็กมาขวดเล็กมาแกะใช้เลยอ้าวมีลูกมาด้วย
มาด้วย ไปไหนไปด้วยตลอด
ไปเล็กไงพี่
เอาขวดเล็กเดี๋ยวค่อยเอาขวดใหม่ไปขวดนี้เปิดรีวิวเลย เจอผมแล้วมันต้องได้เงินมันต้อง นี่เจอธรรมดาไม่ได้
เน็ตไม่ดี
ล่ม เตรียมผ้าที่เช็ดคราบออกก่อนผืนหนึ่ง ฟองน้ำดีกว่าฟองน้ำเนี่ยได้มากี่อัน เนี่ยในถังอะฟิล์มเอาขึ้นมาใช้
หมดทุกอย่างแล้ว
สวัสดีครับก็วันนี้ยังอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับก็สินค้ามาลง ที่บ้านนะครับเพิ่มนะครับเมื่อวานไม่พอขายนะครับ ลงมา จะเป็นพันชุดแล้วยังไม่พอนะครับกับความต้องการของลูกค้าก็วันนี้ก็เดี๋ยวมารีวิวเช้าๆกันให้ดูก่อน เข้ามา ตอนนี้เดี๋ยวผมเริ่มไลฟ์สดเลยก็คนดูอาจจะไม่เยอะนะครับเป็นเช้าๆแล้วฝนตกด้วยอาจจะนอนห่มผ้ากันอยู่หรือกำลังเดินทางไปทำงานกันอยู่นี่ก็พี่ป้อมนะครับศักดิ์กรินทร์ดาวร้ายนะครับก็เป็นเพื่อนใน Facebook มานานแล้วนะเป็น FC ที่ติดตามกันมา วันนี้เอาสินค้าจากกรุงเทพนะครับมาส่งให้เพิ่มอีกนะครับ และพี่ป้อมยังไม่เคยใช้เคลือบแก้วผมเนี่ยเคยเติมแมกนาโน แล้วเรามาดูกันครับฝนตกแบบนี้เอารถมาส่งผมเลยบอกเอ้า คือเห็นแล้วแบบมันไม่เหมือนรถพวกเราอะรถพวกผมตากฝนก็ไม่เลอะไงแต่นี่คือแบบเลอะเทอะเลยนะครับ ผมก็เลยบอกเอ้าลองลงเคลือบแก้วดูแต่ทีนี้ฝนมันตกเนี่ยเราเห็นอยู่นะครับว่าฝนมันตกอยู่
สุดยอดสุดยอดมากเลย
ผมก็เลยลงให้ดูตากฝนเลยพี่ป้อมเลยบอกเอ้าอย่างเงี้ยไปขายเป็นรายได้เสริมได้ดิขายได้นะครับเอาไปขายได้ก็ทีนี้เราก็จะลงให้ดูทั้งคันแบบตากฝนไปเลยนะครับ อันนี้ผมขอกางร่มเพราะว่า โทรศัพท์จะกลัวโทรศัพท์เปียกนะครับ เรามาดูครับของจริงครับลงกลางฝนไปเลยเช็ดแค่รูปเอาฟองน้ำรูปเอาน้ำออกแล้วลงเคลือบแก้วเลยครับ ให้เห็นนะครับว่านี่ฝนตกอยู่นะครับ เนี่ยฝนยังตกโปรยปลายอยู่นะครับ ลงเคลือบแก้วกลางฝนเลยครับดูแล้วกดแชร์เลยครับ คือเวลาฝนตกเนี่ยรถมันจะเป็นอย่างนี้นะครับน้ำมันจะจับเป็นม่านน้ำเป็นคราบ แต่ถ้าเราลงเคลือบแก้วแล้วน้ำมันไม่จับดินโคลนดินคราบต่างๆมันไม่จับนะครับ เราดูเลย199ทำอะไรได้บ้างรอชมครับผม โอ้ยกลางกันหน่อย
ไอ้พวกนี้มันควร ชอบผมชอบ สีสันดี เรื่องของเราเลยนะ ดูไอ้พวกนี้ ดี
มันต้องแท็กคู่พี่เมฆถึงจะขึ้น
ฮะผมแท็กแล้วนี่
แท็กคู่ ถ้าแท็กนี้มันไม่ขึ้น
ต่างเลยนะ
ต้องแท็กคู่นี่
เนี่ยผมบอกเมื่อกี้ลงตรงนี้อาจารย์
จะแก้ไข ดูนะครับไม่ลงครับแก้วตากฝนนะพิมพ์แท็กหน่อย ไม่ได้แล้วมันต้องขึ้นแล้วนี่ แต่แบบนี้มันไม่ขึ้นเหรอ
มันไม่ขึ้นคู่เลย
ไม่ขึ้นได้ไงผมทำ ไม่อนุญาตแท็กไว้หรือเปล่า
อนุญาตพี่มันแท็กอันนี้มันขึ้นแค่ตรงนี้พี่ถ้าแท็กตรงนี้มันจะขึ้นได้แค่ตรงนี้
จะค่อยแก้ไขโพสต์งั้น ใช้ไปก่อนมาดูครับวันนี้ลงกันตากฝนเลยนะครับมากลางร่ม
พี่พอฉีดน้ำยาเคลือบแก้วเลย เอาปีนเช็ด ล้างแม่ ก็ลงไป
เราไม่เลยก็
เอาเงาจริง
ไม่ได้เลยอ่ะ เพราะตรงนี้มันลื่นหมดเลยแหละ
ลื่นละเริ่มลื่นละ
เขียวเลยเขียว ก็เรียกว่าเขียว
รถตัวเองป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
รถตัวเองดิแล้วรถคนอื่นมาขับได้ไงล่ะ
ได้ รถตัวอื่นรถพัด
นี่ถามไม่แปลก เอ้า มา
โดนอยู่นะประมาณใต้ดินอ่ะ76 67อ่ะ
ฮะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ดูครับนี่สภาพรถนะครับวิ่งมานะครับลุยฝนมาจากกรุงเทพนะครับ
เท่าไหร่
เราลองลงให้ดูนะครับผมลองลงให้ดูนะครับติดใจเลยนะครับ
ที่แล้วก็โดน
คือเมื่อกี้ลงให้ดูนิดเดียวเลยบอกเอาไปขายเลยแบบนี้นี่นะครับ พี่ป้อมนะครับสกลินดาวร้ายนะครับนี่คนนี้เลยเอาสินค้ามาส่งครับวิ่งมาจากกรุงเทพนะครับ แล้วแต่ว่าคือผมเห็นรถเลอะเทอะมาเอาลงเคลือบแก้วดูแล้วผมลงตากฝนนี่ดูเลย ก็นะครับก็เลยเดี๋ยวสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเลย
โอ้โหแน่นอน ถูกหวยด้วยนี่ ถูกหวยด้วย พอได้ค่าแกง แกงพวกละ200ค่าแกง
ไอ้คนนี้มาป่วนนี่เนาะโอ้ยมันก็แต่เช้าสิเนาะ
มันไม่รับไม่นอนยังไง ฮะ บอกไปหาเสียดิ
มันทุกข์ทรมานจะตายแล้วเห็นเขาขายดีเคลือบแก้วนะ มันบอกเคลือบแก้วไปเคลือบรถมา
เหมือนมันลอย
เหมือนมันนอนรอคอมเมนต์
เออ ไอ้เหี้ยกูโพสต์ปุ๊บแม่งนี่เด้งมาปั๊บเลย
ชีวิตมึงนี่แม่ง
มันไม่ทำอะไรรอคอมเมนต์นี่พี่เบรกอะไรก็คอมเมนต์
เออมึงเป็นอะไรกับกูนักหนานี่เนี่ยฮะ
ใครจ้างมาวะ
ชีวิตมันเกาะติดกูเป็นเงาเลยสัตว์แม่งเงากูยังไม่ติดขนาดนี้เลยกูเวลากูอยู่ในร่มยังเงายังไม่มีนะเงามันยังไม่ตามเลยเวลาอยู่ในร่มไอ้พวกหาก่อกวนนี่แม่งยิ่งกว่าเงาอีกไอ้
เอาแนวเถอะ
อ้าวลงเคลือบแก้วเลยนี่นะครับรถเปียกๆอยู่แล้วฝนก็ตกอยู่นะครับเราก็จะลงเคลือบแก้วตากฝนกันเลยว่าลงตากฝนแล้วรถเป็นฝ้าไหมเป็นคราบไหมเนี่ยลงในน้ำผมยังลงมาแล้วนะครับพ่นเลยลงเลย เอาฟองน้ำมาลูบ
ลงด้วย
ฟองน้ำลูบไปก่อนพ่นเลย
ตรงไหน
ฝาโปร่งลงใหม่เลยครับ พ่นเลยชิ้นข้างเริ่มตั้งแต่ชิ้นข้างเลย
เดี๋ยวฝั่งนู้นหน่อย
ไอ้ร่มนี่ที่กลางร่มไม่ได้เอาเปรียบน้องฟิล์มนะครับแต่ว่าคือเรากลัวโทรศัพท์เปียกนะครับกลัวกล้องเปียก ตากฝนเลยครับลงเลย นะครับสินค้าแบบนี้นะครับสนใจก็ติดต่อนะครับทักแชทได้หรือคอมเมนต์นะครับ ที่พี่ป้อมศักดิ์กรินทร์ดาวร้ายนี่ก็ติดต่อได้เลยนะครับผม ฝากระโปรงซ้ำด้วยฟิล์มอะไรก็ เอาผ้าผืนแดงมาคงมาลูบเคลือบแก้วก่อน ลูบรอบแรกแล้วค่อยใช้ผ้าแห้งเช็ด สนใจทักไปในไลน์แล้วครับผมได้เดี๋ยวไลฟ์เสร็จก่อนแล้วผมตามดู นี่ครับลงตากฝนให้ดูเลยแล้วเงาไหมลงเปียกน้ำคือมันไม่มีในโลกนี้มันไม่มีครับไอ้น้ำยาตัวไหนที่แบบว่า แม่งแบบจะมาเคลือบสีรถจะมาเคลือบตากฝนมันไม่มี แต่ผมไม่ได้เหมือนใครไงเพราะว่าผมคือเมฆมังกรบินไงผมจะขายธรรมดาเหมือนชาวบ้านเขาไม่ได้ไงผมก็นี่ครับ ผมจะขายของแบบปกติเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้ไงเฮ้ยไปเริ่มตั้งแต่ชิ้นนี้เลย เนี่ยรูปแล้วเช็ดเงาเลย นะครับ คือเป็นคนอื่นนะเคลือบทรงเคลือบสีนี่ต้องในสภาพที่รถแห้งนะครับ ต้องทำในร้านในสถานที่มิดชิด
ต้องแทง
แต่ของผมนี่เคลือบตากฝนได้เลยนะครับ ขอสั่งกับแก้วอย่างเดียวขอเลขบัญชีได้ครับอาจารย์ครับ
มาแล้วมาแล้วเลขบัญชีมาแล้ว
ดูครับเคลือบปุ๊บเงาปั๊บเลย เราจะทำธรรมดาเหมือนคนอื่นไม่ได้นะ
ขนาดนอนแบบนอกๆแล้วเนี่ย
นี่เอาฝนตกอยู่นะเอา
นี่น่าจะได้ถ่ายไหมวันนี้ได้ถ่ายตอนเพื่อนถ่ายตอนเพื่อนไว้อยู่
นี่ครับเคลือบตากฝนฝนเห็นนะครับว่าฝนยังตกอยู่เห็นไหมครับ
ของเขาดีจริงเหรอ
นี่ดูครับฝนยังตกอยู่เลยนะ เป็นไงเคลือบตากฝนแม่งก็เงาอ่ะไม่ขึ้นฝ้าครับ นะเคลือบธรรมดาโลกไม่จำนะครับขายเคลือบสีเคลือบแก้วธรรมดาโลกไม่จำเอ้ยเสือปั่นดีๆตรงประตูยังไม่คาบอยู่
ตาสอดแทรกเนาะมองเห็นได้
ล่างล่างล่าง เห็นไหม ทีนี้วิ่งไปนะครับคราบมันก็จะไม่จับนะครับ ลงใหม่มาเลยพ่นใหม่เลย
เลย
ไปถอยไปเดี๋ยวจะมาโชว์หน้ารถ
ทักเลยทักเลยอาจารย์ทักเลยโอเคไหมอาจารย์
สนใจทักได้เลยครับคนนี้ครับก็เดี๋ยววิ่งส่งได้ทั่วนะครับก็เอาลงไปเลยลงไปเลย
เดี๋ยวเอาผ้าแดงเช็ดก่อน
เป็นไงแค่บอกว่าเคลือบในสภาพอากาศชื้นนี่ก็ ยากแล้วนะครับแต่นี่เคลือบตากฝนเลยครับผม อยู่ไหนพี่อยู่สกลนครครับ รถมาส่งของครับพี่ป้อมเอาของมาส่งจากกรุงเทพนะครับก็เลยลงเคลือบแก้วโชว์ให้ดูนิดหน่อย อันนี้พอดีเลยชวน รถวิ่งขนส่งอะไรก็ทุกวันนี้ธุรกิจการขนส่งก็โอเคครับ ดีแต่ว่าถ้ามีอาชีพเสริมระหว่างนั่งขับรถอยู่เมียก็แชทขายไปได้เนาะ พี่ก็แชทขายไปก็ได้นะครับเป็นรายได้เสริมไป ดูครับตากฝนมันก็เงาครับผม แล้วมันเคลือบมันกันน้ำทันทีคือเคลือบปุ๊บมันกันน้ำได้เลย
ราคาไม่แพงเลย
ราคาไม่แพงด้วย199นะครับ
ไปคุยได้
สนใจหนึ่งชุดทักได้เลยพี่คอมเมนต์ขายได้เลยครับ
มา
เนี่ยก็บอกสนใจเดี๋ยวทักแชทนะคะไปคอมเมนต์บอกเขาดิจิ้มเข้าไปในคำคอมเมนต์อ่ะพิมพ์ตอบเขาเลย ได้ตังค์แล้วนะ ผมว่าพี่ถ่ายภาพนิ่งดีกว่า เอา มีป้อมเอากล้องตัวนี้ถ่ายภาพนิ่งให้ผม ถ่ายระหว่างที่เขาลงกันตากฝนเนี่ย พอมันแป๊บนึง
มันตกเลย
มันค้างเยอะ
เจ๊เอาไหม
ถ่ายไว้ถ่ายเห็นบรรยากาศการเคลือบแก้วกลางฝนฟิล์มฝาโปร่งลงยัง ลงทั่วเลยลงทั่วเลย นี่นะครับลงตากฝนแบบนี้มันก็เงาเลยเหมือนกันเป็นไง นี่ครับ หน้ารถด้วยครับ
ฝั่งนี้ครับ
มาอย่างหอมมันจะเปจะพัง
เอาฉีดค่อยๆครับ
นี่ครับฝนตกอยู่นะครับ เขามาส่งของดีๆแหละไม่ได้อะไรหรอกแต่ผมชวนขายเคลือบแก้วครับผมชวนขายยังไงผมก็ลองลงเคลือบให้ดูแค่นั้นแหละครับ ทำไมมันเงากว่าชาวบ้านเขานั่นดิเนาะ อ้าววนิดาพิมพ์เสริญได้ครับ ทักแชทเลยครับ199มีของแถมนะครับ199นะครับมีแชมพูแถมให้นะครับ
โทษโทษ
ปั่นให้เงาไปเลยในฝาโปร่งถ่ายไปเยอะพี่ถ่ายตอนลงเนี่ย พี่มันแล้วก็ถ่ายเซลฟี่ตัวเองมาด้วย เปิดกล้องให้
มันตกนะฮะ
พี่เสือ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนหน้ากล้องเซลฟี่ตัวเองเข้ามาด้วยจะได้เอาไว้โฆษณา
ผมมันยิ่งลงยิ่งลงแล้วพี่เพชรมันยิ่งเปียกยิ่งเปียก
สมมติ
นี่ไงฝนก็ตกอยู่นะครับเราก็ลงให้ดูเลยดูดิฝนตกน้ำไหลอยู่เนี่ย ตกไปปล่อยนะ อัน
อาบน้ำไหม
มิติใหม่ของการลงเคลือบแก้วครับทีนี้น้ำก็จะไม่จับนะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นเม็ดละจากที่มันเปลี่ยนเป็นคราบเนี่ยมันก็จะ
แป๊บเลยอ่ะ ไม่เกาะด้วย
ไม่เกาะครับ เห็นไหมตรงนั้นจะเป็นคราบอยู่ใช่ไหมยังไม่เงาเดี๋ยวรอดูเหลือแป๊บหนึ่งแต่ตรงประตูกับชิดหลังเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ
น้องพิมพ์ขีดไปเลยลูก
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเงา
พี่ ฝนตก
ใส่เปล่าเลย
จริง
ลงตากฝนไปเลยนะครับ
น้ำไม่เกาะ
คือปกติเนี่ยที่จริงงานเคลือบสีรถเนี่ยฝนตกคือจบข่าวแล้วครับเคลือบไม่ได้แล้ว นะ แต่ดูครับ น้ำมันจะไม่จับครับจะเป็นอย่างนี้ไปเลย สวัสดีครับพี่พันนิ พี่นพิน
เฮ้ย
พี่แหม่มนะครับ ลงเสร็จก็เงาเลยครับ ตากฝนก็เงาครับไม่ต้องห่วง
น้ำไม่เกาะด้วย
กระจกตกตรงนี้ยังนี่หว่าเนี่ย
ไม่ต้องลงฝั่งเดียวไปให้ก็เห็น
เนี่ยดูความแตกต่างนะครับ ฝั่งนี้ลงฝั่งนู้นไม่ได้ลงนะ ฝั่งนี้ลงแล้ว น้ำไหลดีจังเลย
แต่เดี๋ยวที่จริงมันจะต้องแบบจับเป็นเม็ดเลยมันจะต้องแบบว่าไม่เป็นม่านนะต้องไปลงแห้งๆครับกระจก ผ้ามันเปียกแล้วมั้งมันเลยใช่ไหมเงา
ใช่นี่ก็จะลูกหนาไปก่อนเลย
เบิกผ้าไหม
อีกแล้วเหรอ
เปิดผ้าใหม่
เฮ้ยลอยเลยวะเนี่ย
น่าจะออกอยู่นะ
ป้อมแล้วรถไปโดนอะไรมาเนี่ย ไอ้ป้อม ไปโดนอะไรมาเนี่ย ลอยเนี่ย
หมาโอ้หมามัน
ถ้าลงเคลือบแก้วไว้มันเกาไม่เข้านะ
อยู่บ้าน หมามันตะกุยรถผมอ่ะ มันมาเจอไอ้ตัวข้างในเนี่ย
ฟิล์มเอาลบรอยมา
ไม่ปุ้ย
เช็ดหน่อยนะ ถ้า
รอยหมาอยู่บ้าน3-4 ตัว
ของผมนะขนาดมีพิษบูขวดยังไม่เป็นรอยเลยไปดูดิจริงๆเวลาเราไปมันวิ่งรับเลย
เปิดกระจกไงมันตะกุยหมาตัวใหญ่
หมาตัวใหญ่มันตะกุยจะเอาจะเล่นไงนู่น
ถ้าลงไว้กันได้ลงกับแก้วไว้กันได้
ลอย
โหยาวเลย
ลึกเลย
ไม่จะออกใช่ไหม
ออกมาไม่รู้
เอาเบอร์พันผสมด้วยฟิล์ม เบอร์พันบีบใส่มือมาหน่อยไป
ในบ้านนี้มันตกแต่เมฆ
ครับก็เคลือบแก้วกลางฝนนะครับผม หากฝนลงเคลือบเลยก็เงาเหมือนกันนะครับจะลงกลางฝนกลางแดดได้หมดนะครับเคลือบแก้วแมกกาโนไม่เลือกครับใช้ง่าย <coughs> ตื่นเช้ามาเคลือบก่อนเลย ผืนที่22
มาซอยไม่ยาก
ไหนยางมาต่อย ฉีดใส่เลย ยางมาตอยโอ้โทษโทษโทษดูนะครับมียางมาตอยติดรถอยู่นะครับต้องเอาเคลือบแก้วมาพี่ป้อมเอาเคลือบแก้วนี่เนี่ย มียางมาตอยติดรถแบบนี้ไม่ต้องกลัวครับ ฉีดเคลือบแก้วใส่เลย ครับยางมาตอยใช่ไหม แล้วมือไปขยี้ดู เดี๋ยวออกครับมันติดนานแล้วเนี่ย
นานแล้วครับ
ถ้าติดมาใหม่ๆนี่แป๊บเดียวก็ออกครับ
ออกอยู่เนี่ยเนี่ยออกเนี่ยออกพี่ออก เนี่ยหายเลย
ยางมาตอยนะครับก็ฉีดเคลือบแก้วใส่เลยครับ ออกเหมือนกัน
ออก
นู่นน่ะรอยหมาข่วนยังออกเลย
รอยหมาข่วนก็ออก
มาดูตรงนี้พี่มาดูรอยหมาข่วนตรงนี้อ่ะ
เอาน้ำยางแล้วดีกว่า
นี่ดูนะครับ นี่นะหมาข่วนรถมาเป็นรอยนะครับก็เดี๋ยวใช้น้ำยาลบรอยนะครับผสมกันสองตัวสองอย่างเลย ผสมสองอย่างเลย อันนี้รอยหมาข่วนมาใช่ไหมพี่ หมาตะกุยมานะครับ
หมาตะกุยมา
น้ำยาลบรอยก็ของแถมนะครับนี่ลบเลยลบเลยครับเห็นเห็นครับ
ลบเห็นเห็นเนี่ย บ่ได้ตัวด้วยนี่
ไม่เอาตัวอีก
หาว่าตัวอีก
อันนี้ของแถมนะครับ
ผมหานี่
ศักยภาพของน้ำยาแถมก็ขนาดนี้นะครับ
โอ้โหนี่ของแถมมาเนี่ย
นะ ในประตูด้วยนะรอยเล็บในประตูอ่ะ
เฮ้ยนี่รอยเจ๊เลยเนี่ย
นี่เล็บหนู บดเลย
ข้างล่างนะรอยหมานี่รอยเมียครับ
เนี่ยก็ออกรอยเมียก็ออกนะครับ
รอยเล็บเมียนะครับตรงประตูนะครับใช้น้ำยาลบรอยเช็ดนะ
รอยเล็บเมีย
แต่ถ้าเมียข่วนตรงหน้านี่ไม่ออกนะครับ
ออกแล้วเจ๊
ไปหากิ๊กไปหาสาวมาแล้วเมียเล็บข่วนหน้านี่ไม่ได้
เยี่ยมเลยครับไหม
นี่นะครับยางมาตอยที่จับไปเยอะเมื่อกี้นะตรงนี้ก็บาง
หายไปแล้ว
นี่หมดแล้วสะอาดแล้วครับ ใช้เคลือบแก้วนะครับฉีดแล้วเช็ดเลย โอเค
แก้วแก้ว
นนไปดูรอยม้าขวนก็หายไปแล้ว
นี่ไง หายแล้วปุ้ย รอยหมาหายแล้วปุ้ย
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีครับไม่มี
งงครับเจ้าของรถงงนิดหน่อยครับ
อะไรวะของแถมยังออกเลยวะ
หายไปเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้โม้นะนี่จริงๆนะเนี่ย
หายไปเลย
เพราะว่า
มีที่ไหนอ่ะ
มันเป็นรอยหมาสองรอยสามรอยอ่ะ
น่ะเอานี่รอยเมียนี่เอาตรงนี้นี่เอาหาย
นี่ดูในประตู
ซุ้มประตูก็หายแต่เนี่ยหายไปไหนวะ
หายปะ
เราขับให้เห็นเหมือนเกม
หายไปเลย หายไปเลย
ใช้น้ำยาขวดขาวนะขวดอีกขวดหนึ่งอ่ะที่เช็ดรอยเนี่ย
เอาหายไปเลย ขออาจารย์ผ่าแดงเปลี่ยน เงาด้วย หายแล้วก็เงาด้วย
ง่ายครับใช้งานง่ายง่ายครับ
ดูเอ้ยใช่หรือเปล่า
นี่ดูครับ เคลือบตากฝนนะครับฝนไม่จับนะครับเป็นเม็ดอย่างนี้เลยเป็นเม็ดที่สวยเลยครับดูครับ มิติใหม่แห่งการเคลือบแก้ว ครับน้ำจะเป็นเม็ดเลย
นี่ไปบ้านเนี่ยตรงบ้านพี่ก็ ไป เพราะเวลาผมไปซื้อมา
สนใจพิมพ์ว่าสนใจเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราทักนะเดี๋ยวเราทักแชทนะครับผม ก็เนี่ยครับมีที่ไหนครับฝนตกอยู่แล้วเอาแก้วมาลงเนี่ย ดูดิครับมันเปียกอยู่
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมานะครับผมเพิ่งมาถึงนะครับผมมาส่งของ
ตกใครจะมาเตรียม
อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับอันนี้คือมาจริงๆนะครับ
เฮ้ย นี่มันเคลือบยันผิวมันเลยเลยวะเนี่ย
คือแบบเอาของมาส่งครับแล้วก็มาลองของอันนี้ไม่ได้เตรียมมาอย่างไหนรถมาแบบเน่าๆเลยอันนี้พี่เมฆลองให้ดูเลย
ลองให้ดู
สุดยอดเลยครับ
แล้วก็ สนใจขายเลยอยากไปขายเสริมเลยเนาะ
สนใจติดต่อได้ครับ เป็นตัวแทนขายก็ได้ครับ
โอเค เดี๋ยวฝากนะครับใครสนใจก็สั่งผ่านพี่ป้อมมาได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเวลาขับรถไปก็ให้แฟนนั่งแชทขายในรถไป199เราอย่าไปคิดเลยมากนะล้างรถแพงกว่านี้เอาไปล้างเท่าไหร่
ใช่ โอ้หลายตังค์
นะครับล้างรถแพงกว่านี้ครับผม
ไม่เอาเนี่ย
ล้างรถ200อ่ะ
ไปล้าง 200
เขาบอกพี่ป้อมไปอาบน้ำด้วย
240
ตัวแทนสมุทรปราการมีไหมมีครับ
ฉีดทั่วเลยครับ พี่ป้อมฉีดทั่วเลย
ยังไม่ได้เคลือบเหรอ
ยังจ้ะ เนี่ยดูดิเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้เคลือบเนี่ย
ยังมาต่อย นี่คือจุดที่ยังไม่ได้เคลือบนะครับ ไม่ต้องกดแรงนะพี่สเปรย์กดเบาๆเดี๋ยวมันหัก ใช้หัวจีนแดงมันถูกเพราะว่าน้ำยาแพงไงเราต้องประหยัดต้นทุนในพวกหัวสเปรย์พวกอะไรใช้ของถูกเอา ไม่งั้นจะมาขาย199ไม่ได้มันต้องไปหนุน300หนึ่ง
ความรูดยาวเลยเดี๋ยวผมเช็ดตามพี่
ทักได้ครับสนใจทักมาเลยอยู่ไหนทักมาเลย ก็นี่นะครับก็จากเอาสินค้ามาส่งนะครับก็มาเป็นสมาชิกสาขาสกลนครเลยแล้วกันนะครับพี่ป้อมก็สมัครนะเป็นตัวแทนจำหน่ายที่นี่เลย
ดูเรื่องไป
นี่ครับ ด้านอยู่ลงก็เงาวับเลย อย่างนี้เลยลงปุ๊บเงาทันที
มันต้องหลอก
โอ้แบตเตอรี่ปากช่องลองแล้วเงาจริงขอบคุณครับ ลงที่ไหนก็เงาครับดูเนี่ย ดูนะ อยากให้เห็นสภาพตอนมาตอนแรกไม่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะ
ถ่ายไหมพี่ถ่ายอยู่
เยอะมี
ถ่ายอยู่แต่ว่าถ่ายใกล้ๆหน่อยทุกคนมองไม่เห็นหรอก
ไม่เห็น
แต่ว่าเน่ามาฝนมันตกพูดง่ายๆผมขี่รถผ่าฝนมาเน่า
อันนี้มันก็จะถามว่าจับไหมมันก็จับแต่มันจะไม่เลอะเหมือนตอนแรก
ใช่ใช่ใช่
ไม่ให้
เป็นเม็ดเลยน้ำเป็นเม็ดเลย
นะครับน้ำมันจะไม่จับนะครับเนี่ยลงตากฝนก็เป็นอย่างนี้ครับ
ไหนเอาลบรอยเมียหน่อยอย่างเงี้ย
นี่รอยเล็บหายหมดนะครับรอยเล็บตามที่จับประตูนะครับ ใช้ยาลบคราบนะครับเช็ดก่อนแล้วก็ลงเคลือบแก้วทำซ้ำนะครับ
หายแล้วจัด
เช็ดกระจกได้รถสีด้านก็ดีเพราะว่าคือเอาตัวลบรอยลงก่อนครับเอาตัวลบรอยลงก่อนขวดสีขาวอ่ะอีกขวดหนึ่งอ่ะ เอาฟิล์ม
อันนี้มันเป็นรอยข่วน
นู้นนะพี่ขวดขาวพี่ว่า
เสร็จแล้ว
นี่ก็ไปถอยโดนอะไรไม่รู้
รถสีด้านเนี่ยคือมันโดนรอยมันจะเป็นรอยขีดข่วนง่ายครับ ว่ามันฝืดสีมันฝืดแล้วก็ใช้ตัวนี้เคลือบแก้วไปลงก่อนมันลึกเลย แต่ก็จางๆได้แค่จางลงเนาะ ตัวนี้
ตัวนี้น่าจะเกาะตก
โอ้ยมันเข้าสีแล้วครับ
เข้าสี
เป็นรูแล้ว ได้แค่จางลง
แต่ก็จาง
แต่ก็จางนะ
เนี่ย
หาจริงด้วย
ข่วนกันเนี่ย
ไม่ใช่หาจริง
โดนขูดมา
ก็ได้จาง
โดนขูดมาไม่รู้โดนเลย
เกือบหายครับแต่ไม่หายนี่ แผลมันลึก
มันเล็ก
สนใจทักได้เลยครับผมได้เลยได้เลยได้เลย ไม่ต้องทักแชทครับวางไปคอมเมนต์แล้วแชทเปิดอ่านไม่ได้นะครับเพราะว่าค้างนะครับในแชทผมเปิดอ่านไม่ได้ สมัครตัวแทนจำหน่ายนะครับเขตภาคอีสานนะครับสมัครได้ทั้งหมดที่สกลนครเลย ใช้ได้ครับนนนี่ลายน้อยครับใช้ได้ครับ <coughs> คือเคลือบแก้วไปลงน่ะรถสีด้านแต่มันก็จะลื่นไงพอมันลื่นมันจะเกิดรอยขีดข่วนน้อยครับกระจกใช้ได้ สกลนครนี่ครับมีสาขาสกลนครเลยครับผม
ผมไปซื้อเห็นไหมที่มันขายตามร้านโลตัสอ่ะไปซื้อมามันยังไม่ได้ขนาดนี้เลยไม่ออก
แพงกว่านี้ด้วย
แพงกว่านี้ด้วย ชุดหนึ่งหลายตังค์ชุดหนึ่ง300 400
เอาประสบการณ์คนนี่นะครับก็
ที่ขายตาม ห้างโลตัสอ่ะ
ตัดตามเลยเซเว่นอะไรก็มีนะ
ตามห้างโลตัสอ่ะ ใช่
อย่าไปเห็นรถสักทีก็ฟ้องเอาอีก
ไม่
ทำห้างก็พอ
ที่ตามห้าง ทั่วไปที่มันขายเป็นเปิดบูธอ่ะ
ขายทั่วไปว่างั้นเถอะ
นั่นแหละ แพงแล้วแพงกระเป๋าไม่ได้ประโยชน์เลยไม่ได้ช่วยเลย อย่างนี้ดีกว่าอันนี้คือเห็นเลยครับ
แต่ตอนนี้เปลี่ยนนะ
อันนี้คือมาแบบเน่าๆเลย ก็เจอแบบนี้โอ้โหใช้ได้เลย สวยงามเลยครับ
ที่เนี่ยเวลาเปื้อนเวลาน้ำฉีดๆก็ออกแล้วอ่ะ
ของดีเลยแหละราคาไม่แพงด้วย ราคาไม่แพงเลย
ตัวแทนแถวสุขุมวิทตัวแทนสมุทรปราการมีครับส่งได้สุขุมวิทครับ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรให้ผมเดี๋ยวผมให้ตัวแทนทักไป พี่เมฆตอบแชทหน่อยได้ครับ
ปทุมธานีก็มีนะครับ
โอเค นี่นะก็พูดง่ายวิ่งส่งได้ทั่วแหละ
ไปได้หมดอะ ฝากได้หมดครับ
โอเคสนใจใครสนใจคอมเมนต์เอาไว้ครับเดี๋ยวเราทักไปอ่ะโอเควันนี้คลิปสั้นๆไลฟ์สดแค่นี้ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ